ไม่อัปเดตระบบ อนุญาตคุกกี้ ใช้ WiFi ฟรี รู้ไหมยุคนี้มันเสี่ยง แต่ที่สำคัญมันยังไม่ได้หมดแค่นี้ ยังมีเรื่องที่เป็นอันตรายอีกมาก ฮะ มีอีกกี่เรื่องกันเนี่ย ไปดู สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee ยุคนี้อยู่ยาก แค่ใช้มือถือก็กลัวและว่าเงินจะหายออกจากบัญชี แต่เชื่อไหมคะว่าหลายๆ ครั้งเลยที่เราเห็นเป็นข่าว สาเหตุก็เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ใช้งานเองนี่แหละค่ะ วันนี้เรามี สิบ พฤติกรรมเสี่ยงของการใช้เว็บไซต์ และการใช้โซเชียลที่ไม่ควรทำมาบอกกัน ใครที่กำลังทำแบบนี้ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ทราบแล้วเปลี่ยน พฤติกรรมแรกก็คือไม่อัปเดตระบบ เพราะสิ่งที่ระบบเขามักจะอัปเดตกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือเรื่องการอุดช่องโหว่ความปลอดภัย ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันตัวเราจากไวรัสมัลแวร์นะคะ แถมการไม่อัปเดตเบราว์เซอร์ก็อาจจะทำให้เบราว์เซอร์ไม่รองรับบางฟีเจอร์ก็ได้ พฤติกรรมที่สองก็คือการอนุญาตคุกกี้ทุกตัว ซึ่งคุกกี้ก็คือไฟล์ที่เว็บไซต์นั้นๆสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ทำสิ่งต่างๆบนเว็บไซต์นั้นได้ดีขึ้นสะดวกขึ้น ด้วยวิธีการจำคุกกี้เขาก็จะคอยช่วยจำข้อมูลการท่องเว็บของเรา ช่วยจำค่ากำหนดเว็บไซต์และความสนใจของเราว่าเราชอบอะไรสนใจเรื่องไหนอยู่ จะได้นำเสนอข้อมูลให้ตรงกับความสนใจมากขึ้น แต่ทำไมมีคนแนะนำให้ลบคุกกี้ล่ะ ก็เพราะว่าด้วยความที่คุกกี้เก็บข้อมูลสำคัญเราเอาไว้ เช่นรหัสบัตรเครดิตที่อยู่เบอร์โทร ถ้าหลุดไปถึงมิจฉาชีพหรือว่าแฮกเกอร์ก็แย่เลยจริงไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะกดยอมรับคุกกี้ อ่านและพิจารณาก่อนทุกครั้งดีที่สุดนะคะ หลายคนชะล่าใจบอกว่าเครื่องฉันมีแอนตี้ไวรัส ป้องกันไวรัสมัลแวร์ได้สบายแน่ แต่อย่าลืมนะคะว่ามันก็ไม่ได้สามารถที่จะป้องกันไวรัสมัลแวร์ได้ทุกตัวเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นตัวใหม่ๆมาแอนตี้ไวรัสยังอัปเดตไม่ทัน ก็ไม่ได้มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่แอนตี้ไวรัสไม่สามารถจะช่วยอะไรเราได้ นั่นก็คือการ phishing ซึ่งทุกวันนี้ก็จะมีเว็บประเภทที่เป็นเว็บ phishing ก็คือการทำหน้าเว็บไซต์ปลอมขึ้นมา ทำเลียนแบบของจริง เช่น ปลอมเป็นเว็บธนาคาร แล้วก็หลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลจริงๆลงไป เช่น ข้อมูลล็อกอิน รหัสบัญชีหรือ password ต่างๆ แล้วมิจฉาชีพเขาก็สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นที่ได้ไปแบบง่ายๆ แล้วก็เอาไปสวมรอย แอบอ้างเป็นตัวเรา หรืออาจจะไปล็อกอินแล้วดูดเงินออกจากบัญชีก็ได้ พฤติกรรมที่สี่คลิกลิงก์พร่ำเพรื่อ จะเป็นลิงก์โฆษณาหรือลิงก์อะไรก็แล้วแต่ มีความเสี่ยงมากที่จะพาเราไปสู่เว็บไซต์อันตราย หรือจะทำให้เครื่องเราช้าลงเพราะว่าเราติดไวรัสมัลแวร์ขึ้นมา หรืออาจจะถูกขโมยข้อมูลก็ได้ และพฤติกรรมที่ห้า การใช้บัตรเครดิตบนหน้าเว็บไซต์แบบไม่ระมัดระวัง อย่างเช่น ใส่ข้อมูลบัตร ผูกบัญชีธนาคารไว้ อันนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะโดน Hack บัตรเครดิตบัตรเดบิต ดังนั้นแนะนำนะคะว่าข้อมูลสำคัญสำคัญจะใช้เราค่อยกรอกดีกว่า และพฤติกรรมที่ หก กับพฤติกรรมจำง่ายใช้สะดวกกับการใช้รหัสผ่านเดียวทุกอย่างในชีวิต เพราะถ้าสมมุติว่าคนร้ายรู้รหัสผ่านของเราจากหนึ่งโซเชียล โซเชียลอื่นๆ ก็อาจจะไม่รอดด้วยนั่นเอง ทางที่ดีก็ควรจะใช้การตั้งค่ารหัสผ่านแบบ สอง ขั้นตอนหรือว่า two factor authentication อันนี้แนะนำเป็นอย่างมากจะช่วยให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ และพฤติกรรมที่ เจ็ด ใช้ WiFi ฟรีสาธารณะ หลายคนชอบแต่แบบนี้อันตรายมาก ระวังจะถูกขโมยข้อมูลได้นะคะ เวลาที่เราออกไปนอกสถานที่การใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน สามจี สี่จี จะปลอดภัยกว่านะ พฤติกรรมที่ แปด ก็คือการเปิดแท็บไว้เยอะๆ มากๆ อันนี้มีผลทำให้คอมหรือมือถือของเราต้องทำงานหนักจนทำงานช้าลงได้ และพฤติกรรมที่ เก้า การใช้ปลั๊กอินมากเกินไป ซึ่งปลั๊กอินเหล่านี้ก็ส่งผลให้คอมพิวเตอร์ของเราทำงานช้าลง แล้วแถมยังมีความเสี่ยงมากหากเราติดตั้งปลั๊กอินที่เราไม่รู้จัก และพฤติกรรมที่ สิบ แชร์มากไป บอกมากไปทางโซเชียล การทำแบบนี้ก็อาจจะทำให้คนร้ายสามารถที่จะนำเรื่องราวที่เราแชร์ลงไปในโซเชียล บอกลงไปต่างๆนานามาประติดประต่อจนกระทั่งสามารถสวมรอยเป็นตัวเราได้เลยนะคะ และเผลอๆก็อาจจะมาทำธุรกรรมแทนเราได้เลย แบบนี้ต้องระวังด้วย และนี่ก็คือ สิบ พฤติกรรมเสี่ยงที่เราไม่ควรทำในการท่องเว็บและการใช้โซเชียลที่นำมาบอกกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ